น้ำหอมอ่ะขายมาเยอะและวันนี้จะมาปล่อยโปรโมชั่นโลชั่นเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแดดร้อนนะคะคนใช้โลชั่นกันเยอะถามหากันมาเยอะมากปังไม่ไหวนะแม่บอกเลยว่าถ้าพูดว่าเป็นนาทีทองปุ๊บ ทุกคนต้องเตรียมตัวเลยเพราะว่ามั่นใจว่าวันนี้ไซมาเองนะคะนานๆจะมาไลฟ์สดสักทีแล้วโปรโมชั่นโลชั่นเนี่ยทรายหมดโปรวันนี้เที่ยงคืนเตรียมพิมพ์ดอเด็กออ่างกอไก่แล้วก็เจ็ดอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วโลชั่นดอกไม้ของมาดามฟินโลชั่นดอกไม้เนี่ยห้าหลอดนะคะมีทั้งหมดห้าสีห้ากลิ่นขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร อย่างแรกเลยที่มาดามฟินทำเนี่ยคือหนึ่งต้องหอมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นความหอมเขาเนี่ยคือโดดเด่นเป็นสง่ามากนอกจากหอมแล้วกันแดดแล้วยังช่วยบำรุงผิวได้ด้วยยืนอยู่หน้ามหาลัยลงจากรถ บี เอ็ม มาคุณพ่อคุณแม่มาส่งนะคะแนะนำว่าทาเบบี้ลีเชียสีชมพูหอมหรูลูกคุณหนูดูแพงสีม่วงตัวนี้เนี่ยดีมี่หอมหวนชวนฝันตามชื่อเลยลูกค้าจ๋าดอกเจ็ดมาแล้วยังไม่ได้พิมพ์ราคาเลย <laughs> ยังไม่ได้บอกราคาเลยนะคะส่วนสีแดงนะคะฮอตตี้เซ็กซี่เล่าร้อนเย้ายวนน่าค้นหาสีเขียวนะคะสดชื่นกระปี้กระเป๋าวันไหนที่ต้องทำงานกลางแจ้ง outdoor นะคะกิจกรรมต่างๆไปทะเลนู่นนี่นั่นขึ้นคงขึ้นเขาแนะนำทาสีเขียวนะคะ Foxy กลิ่นนี้สดชื่นมากกลิ่นนี้คือ Eye Candy ใครที่ชอบแบบออกแนวกลิ่นวานิลากลิ่นแนวออกช็อกโกแลตนะคะแนะนำเลยว่าอันนี้ปังมากนะคะตรงเนี้ยห้าหลอดปกติหนึ่งหลอดลูกค้าซื้อหลอดเดียวสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ห้าหลอดตรงนี้ทุกกลิ่นทุกสีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทและยังไม่พอใครที่พิมพ์มาดอกเจ็ดวันนี้ภายในเที่ยงคืนทรายจะแถมโลชั่นเซ็กซี่มีและโลชั่นโซเซ็กซี่ให้อีกอย่างละหนึ่งหลอดรวมไปทั้งหมดเจ็ดหลอดจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอกแล้วนะว่านาทีทองหมดวันนี้เที่ยงคืนดอเด็กออ่างกอไก่แล้วก็เจ็ดจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท